สวัสดีครับ วันนี้มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ระหว่างไบรตันนะครับ จะเปิดบ้านพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์นะครับ มาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าบ้านอย่างไบรตันเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่ 17 ของตารางนะครับ แข่งไป 16 นัดนะครับ ชนะ 2 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไป 7 นัดนะครับ มีอยู่ 13 คะแนน ส่วนผู้มาเยือนอย่างเจ้าวูฟเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่ 12 ของตารางนะครับ แข่ง 16 นัดเท่ากันนะครับ ชนะ 6 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 7 นัดเท่ากันนะครับ มีอยู่ 21 คะแนนนะครับ ส่วนสถิติการเจอกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมเนี่ย จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ โดย 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาสามารถที่จะชนะวูฟไปได้ถึง 2 นัดนะครับ แล้วก็เสมอไป 3 ส่วน 3 นัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันเนี่ยก็จะเป็นการเสมอทั้ง 3 นัดเลยนะครับ นี้มาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับ ไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้เลยนะครับ จาก 5 นัดหลังสุดเนี่ย โดยเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่บุกไปแพ้กับ เลสเตอร์ซิตี้มา 0-3 นะครับ บุกไปเสมอกับฟูลแลมมา 0-0 นะครับ เปิดบ้านนะครับเสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 1-1 นะครับ บุกไปเสมอกับเวสต์แฮมครับ 2-2 ครับ แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป 0-1 นะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดครับในบ้านนะครับ ก็ไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับ โดยเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ 2 นัดเหมือนกันนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่เปิดบ้านนะครับ เสมอกับเบิร์นลี่นะครับ ไป 0-0 นะครับ เสมอกับลิเวอร์พูล 1-1 นะครับ แพ้กับเซาท์แฮมป์ตันไป 1-2 นะครับ เสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ 1-1 นะครับ แล้วก็นัดล่าสุดในบ้านก็แพ้กับอาร์เซนอลไป 0-1 นะครับ และก็สถิติที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือไบรตันในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ ในเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้เลยนะครับ ยังไม่สามารถที่หาคำว่าชนะในบ้านของพวกเขาได้เลยนะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ย ทีนี้มาดูทางฝั่งของเจ้าวูฟนะครับ ทีม 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะชนะได้ 1 นัดนะครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่เปิดบ้านนะครับ แพ้กับแอสตันวิลล่าไป 0-1 นะครับ เปิดบ้านนะครับ ชนะเชลซีไปได้ 2-1 นะครับ บุกไปแพ้เบิร์นลี่ 1-2 นะครับ เสมอกับสเปอร์ 1-1 นะครับ แล้วก็เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ 0-1 นะครับ ส่วนผลงานนอกบ้านเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะครับ ก็คือชนะได้แค่ 1 นัดนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดเลยนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่แพ้เลสเตอร์ไป 0-1 นะครับ ชนะอาร์เซนอล 2-1 นะครับ แพ้ให้กับลิเวอร์พูล 0-4 นะครับ แพ้กับเบิร์นลี่ 1-2 แล้วก็เกมนอกบ้านนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ 0-1 นะครับ ทีนี้มาดูเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้เนี่ย จะมีทั้งหมด 3 ราคาก็คือราคาที่เสมอนะครับ ราคาที่ไบรตันต่อปปแล้วก็ราคาที่วูฟ แฮมตันเนี่ย บุกมาต่อปปนะครับ จากทั้ง 3 ราคาในวันนี้เนี่ยจะเป็นราคาที่ บังคับให้ทั้ง 2 ทีมเนี่ยชนะนะครับ ชนะเพื่อที่จะกินราคานะครับ เนื่องจากดูแล้วจากสถิติในฤดูกาลนี้เนี่ย ไบรตันนะครับ เกมในบ้านพวกเขายังไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้เลยนะครับ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ส่วนวูฟแฮมตันเนี่ย ถ้าเราพลิกสถิติดูเนี่ย ช่วงหลังพวกเขาอาจจะแพ้เยอะสักหน่อยครับ แต่ถ้าไปดูที่ ทีมที่พวกเขาเจอเนี่ย จะเป็นทีมแข็งๆเลยทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลครับ เจอเชลซีเจอสเปอร์ครับ หรือว่าจะเจอทีมฟอร์มดีๆอย่างพวกแอสตันวิลล่าอะไรเนี่ย ก็ต้องเรียกได้ว่าช่วงหลังมาเนี่ย พวกเขาก็เจอของแข็งมาเยอะนะครับ แล้ววันนี้มาเจอทีมอย่างไบรตันเนี่ย ก็เชื่อได้ว่า หลายๆคนเนี่ย ก็คงที่จะเลือกวูฟนะครับ เพราะคิดว่าวันนี้วูฟน่าจะกลับมาแล้วนะครับ ด้วยการแพ้มาหลายนัดครับ การที่แบบว่าฟอร์มเนี่ยหลุดไปเยอะนะครับ จากปัญหาการบาดเจ็บของตัวหลักด้วย แต่วันนี้เนี่ยเจอไบรตันทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเลยนะครับ ยังไม่สามารถที่จะหาชัยชนะในบ้าน ได้เลยนะครับ ในเกมลีกฤดูกาลนี้เนี่ย แล้ววันนี้วูฟเนี่ยเชื่อได้ว่ามีคนเนี่ยเลือกเชียร์วูฟเยอะแน่นอนครับ และด้วยเรทราคาที่เปิดมาครับ ด้วยการบังคับให้ ชนะแบบนี้เนี่ย และทีมอย่างไบรตันเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะครับ เพราะว่าพวกเขายังไม่ ชนะใครในเกมในบ้านเลย ทำให้วันนี้เนี่ยก็ขอชั่งใจนะครับ เชื่อ ใจนะครับ และก็เชียร์ไปที่ไบรตันนะครับ โดยรองไบรตันที่ราคาปปนะครับ เชื่อได้ว่า วันนี้เนี่ยเจ้าไบรตันเนี่ย อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นถึงชนะนะครับ ด้วยราคาที่เปิดมาแบบนี้เนี่ย แม้ว่าวูฟช่วงหลังฟอร์มจะไม่ดีก็จริงแต่ เพราะว่าพวกเขาเจอทีมใหญ่นะครับ แล้ววันนี้มาเจอทีมอย่างไบรตันเนี่ย พวกเขาควรที่จะต่อให้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าไบรตันเนี่ย เกมในบ้านพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยมีราคามาแบบบังคับให้พวกเขาต้องชนะเนี่ย ยังไงยังไงก็ขอชั่งใจครับเชียร์ไปที่ไบรตันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีกับการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ